สวัสดีค่ะพี่น้องคะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะแอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องที่เข้าสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็เก้าสองค่ะ แล้วก็ยินดีกับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะที่ได้รางวัลกันเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดนี้แอดเข้าสามโตค่ะพี่น้องแตกสามโตเลยเนาะค่ะแต่ว่า แอดบ่ได้มาแบ่งปันพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องมันเลขธูปเนาะค่ะมันจะสิหลายโตสี่หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเลขเบิ้ลแอดกะบ่มักเท่าใดเนาะค่ะแค่ เป็นโตกันค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้แอดกะ สิมาแนะนำแนวทางเนาะค่ะหลายสำนักหลายอาจารย์เริ่มทยอยให้กันแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งไว้เป็นข้อมูลค่ะพี่น้องค่ะเพื่อ ตรงใจกับเฮาเนาะค่ะถ้ามักกะ จังตามเนาะค่ะบ่มักกะปล่อยผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นแนวทางที่แม่เจได้แบ่งปันไปงวดที่แล้วค่ะพี่น้องคะแอดกะลงให้แค่หกสี่สองเนาะค่ะพี่น้องคะกับหกหกเจ็ดค่ะ สี่หนึ่งหนึ่งแอดกะบ่ได้แบ่งปันเนาะค่ะมันเป็นเลขเบิ้ลค่ะพี่น้องคะ แอดกะบ่คิดว่าสิเบิ้ลเนาะค่ะแอดกะบ่มักเลขเบิ้ลเท่าใดเนาะค่ะ เริ่มต้นที่ใบแนวทางแรกเนาะค่ะของแอดมุกค่ะพี่น้องคะสามงวดติดแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะงวดก่อนกะ ห้าแปดแล้วก็มาสี่เจ็ดแล้วก็มาสองเก้าค่ะพี่น้องคะไปต่อค่ะสิบหกเดือนสองหกหกค่ะพี่น้อง ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าสามศูนย์ห้า ศูนย์แปดศูนย์เก้าและ ศูนย์สามค่ะพี่น้องจวดจัดกันค่ะจดแคปหน้าจอเก็บกันไว้ค่ะพี่น้องคะ ไปตามกันต่อที่ใบแนวทางของแอดเปรมค่ะพี่น้องคะสิบหกเดือนสองหกหกเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมา กระเจาะเข่าสี่หนึ่งหนึ่งตรงๆเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าเลขเพิ่นกระหลายโตเนาะค่ะ ก็มีเก้าห้าศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าสองเก้าห้าสามเก้าห้าสี่เก้าห้าห้า เก้าห้าหกเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าแปดและ เก้าห้าเก้าค่ะพี่น้องคะ ชุดล่างก็สิเป็นเก้าหกเริ่มต้นที่หกค่ะพี่น้องกะทวนไปได้เนาะค่ะ ทั้งหมดกะสิมี ยี่สิบชุดค่ะพี่น้องคะ สนใจกะแคปหน้าจอไปเก็บไว้เบิ่งกันค่ะ ถ้ายังบ่มีตัวเลขในใจค่ะพี่น้องคะกะ แคปหน้าจอเก็บไว้พิจารณากันค่ะพี่น้อง ต่อกันที่ใบแนวทางของอาจารย์สามารถค่ะแนวทางรัฐบาลไทยสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกหก เจ็ดแปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่งชุดทองเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดแปดบนล่างวิ่งลูดที่แปดค่ะพี่น้องคะ ไปตามกันต่อใบแนวทางของอาจารย์จอยคอกช้างเนาะค่ะ สามตัวห้าเจ็ดสองเก้าสามเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสองสามเจ็ดศูนย์เจ็ดและเจ็ดแปดเนาะค่ะ ไปตามกันต่อค่ะ ใบแนวทางของแอดทะเลใจเนาะค่ะ สิบหกเดือนสอง หกหกค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวสี่สอง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ เก้าเจ็ด เจ็ดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม สามตัวสี่หนึ่งสอง สี่เจ็ดสอง สองเก้าเจ็ด สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าเจ็ด ห้าหนึ่งสอง วิ่งลูดที่เก้าและหนึ่ง แนวทางแอดทะเลใจค่ะพี่น้อง ต่อกันที่ใบแนวทางของแอดเอื้อยลาค่ะพี่น้องคะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก บนวิ่งที่ศูนย์ ตัวเจาะ ศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม ล่างวิ่งที่ศูนย์คือกันค่ะพี่น้องคะ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เป็นไปได้กันเล่นทั้งบนและล่างเด้อค่ะพี่น้อง ไปกลับน้ำเนาะค่ะ ไปบ่กลับตับแตกค่ะพี่น้องคะ ไปตามกันต่อค่ะพี่น้องคะ แนวทางของแอดวิเนาะค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เด่นที่สาม รองที่ศูนย์และห้าค่ะ คู่โต๊ดบน สามห้า สามศูนย์ ศูนย์ห้า สามเจ็ด เด่นล่าง เจ็ด รอง เก้า และหก จับคู่ เจ็ดเก้า เจ็ดหก เก้าหก หกแปด ดับบนที่สอง แนวทางแอดวิเนาะค่ะ ไปต่อที่เลขธูปปู่ค่ะพี่น้องคะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก เนาะค่ะ ห้าเก้าสาม ตัดเลนได้ค่ะพี่น้องคะ ห้าเก้าเก้าห้า หกสามสามหก เก้าสามสามเก้า สามห้าห้าสาม เนาะค่ะ ตามมาด้วยแอดเนื้อค่ะพี่น้องคะ สิบหก เดือนสอง หกหก สองตัว แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามเจ็ด สามแปด สองเจ็ด และสองแปดค่ะ ปิดท้ายกันที่ใบแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญค่ะพี่น้องคะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก เนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดนี้เพิ่นก็แบ่งปันมาแค่สี่หางก่อนค่ะพี่น้อง เอาไปหาลอตเตอรี่กันก่อนเนาะค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด ค่ะ เน้นๆสองโตศูนย์เจ็ดและห้าเจ็ดค่ะพี่น้องคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแต่เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง แบ่งปันเพื่อเป็นข้อมูลค่ะพี่น้อง มาจับใส่กันกับตัวเลขที่เฮามักเนาะค่ะ ถ้าบ่ตรงใจก็ปล่อยผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องคะ เลขฝันเลขรถเลขหยังก็จับใส่ได้ค่ะพี่น้อง แอดก็ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆมั่นๆร่ำๆรวยๆเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนทุกๆคนค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่แวะเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับแอดค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ